วันเฉลิมพาเลาะเลาะทุกที่ที่อยากไป อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกระดิ่งให้ด้วยนะครับ โอ้มัน เดี๋ยวผมจะกินให้ท่านผู้ชมนะครับเนี่ย หวานมันกรอบนะครับ สมกับ ขึ้นชื่อจันทบุรีจริงๆนะครับหมอนทองจันทร์นะครับเนี่ยไม่มีใครสู้ได้เลย ดูเม็ดมันนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยเม็ดมันเนี่ยเม็ดเล็กๆเองนะครับเนี่ย เม็ดเล็กมากเลย ฮะ มันยั่วมากๆเลย อร่อยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่กับช่องวันเฉลิมพาเลาะนะครับ วันเฉลิมพาเลาะนะครับก็ได้สั่งทุเรียนมาจากจันทบุรีนะครับผมในวันนี้มาด้วยกันทั้งหมด4ลูกนะครับแต่ละลูกเนี่ยดูเลยนะครับ ลูกใหญ่มากนะครับลูกใหญ่มาก ทั้งหมดเอามา4ลูกนะครับ ตกเป็นเงินก็ 2,000 บาทนะครับผมกิโลละ180 บาทนะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับผมเดี๋ยวผมจะปลอกแล้วก็มาดูเนื้อ หมอนทองหอมๆหวานๆด้วยกันนะครับเนี่ยแต่ละลูกนะครับนี่มาใกล้ๆเลยนะครับ นี่ ให้ดูลูกใหญ่มากนะครับ หอมๆมากเลยนะครับเพิ่งมาถึงนะครับเกรด A นะครับทุเรียนหมอนทองจากจันทบุรีนะครับวันนี้เดี๋ยววันเฉลิมจะโชว์ฝีมือปลอกทุเรียนแล้วก็มาดูเนื้อทุเรียนสดๆนะครับผมนี่แต่ละลูกนะครับดูเลย นี่ใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่มากเลยก่อนที่เราจะปอกนะครับท่านผู้ชมครับเราต้องมาเคาะดูก่อนนะครับว่า ลูกไหน มันสุกไม่สุกนะครับถ้ามันสุกมันจะเสียงดังป้องป้องป้องนะครับเนี่ย ถ้ามันหลวมๆนะครับเนี่ย เนื้อมันคงจะหวานๆลูกนี้ นี่มันสุกแล้วนะครับเนี่ยหลวมๆลูกนี้ ลูกใหญ่นะครับน่าจะ3 โล 4 โลขึ้นนะครับ โอ้ ยอดนะครับ สุกแล้วนะครับ นี่ลูกพูใหญ่เลย นี่ได้ชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ นี่ก็ โอ้ หอมมากๆนะครับ โอ้มี เนี่ย ถูกเนื้อมันนิดหนึ่งนะครับ เนื้อมันนิดหนึ่งเดี๋ยวเราเอาพูที่สองออก นี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับโอ้ลูกใหญ่มากนะครับเนี่ยดู พูมันน่าจะใหญ่นะครับนี่ดู เดี๋ยวเราจะเอาออกทีละพูนะ อันนี้มี4ลูกนะครับเราจะปอกลูกแรกก่อนนะครับตัวนี้ลูกใหญ่สุดนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมปอกทุเรียนในเป็นไงบ้าง ภูโตมากเลยนะครับ หอมๆเลยนะครับเนี่ยภูใหญ่มากนะครับนี่ เป็นไงบ้างนะครับทุเรียน หมอนทองจันทบุรีนะครับ หอมๆกรอบนอกนุ่มในนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันเฉลิมนะครับปอกแล้วก็จะกินนะครับผมตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหภูใหญ่มากเลยนะครับเห็นไหม หอมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะกินให้ท่านผู้ชมดูนะครับโอ้โหเนี่ยทุเรียนหมอนทองกรอบนอกนุ่มในจากจันทบุรีนะครับลูกโตๆอย่างนี้เลยเนี่ยอย่างเช่นผู้ชมเนี่ยลูกอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้เลยเนี่ยลูกใหญ่มากเลยเนี่ยแล้วก็ภูมันก็ อย่างนี้เลยนี่ ภูมัน เดี๋ยวผมจะกินให้ท่านผู้ชมนะครับเนี่ย หวานมันกรอบนะครับ สมกับ ขึ้นชื่อจันทบุรีจริงๆนะครับหมอนทองจันทร์นะครับเนี่ยไม่มีใครสู้ได้เลย ดูเม็ดมันนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยเม็ดมันเนี่ยเม็ดเล็กๆเองนะครับเนี่ย เม็ดเล็กมากเลย ฮะ มันยั่วมากๆเลย อร่อยนะครับ หากท่านไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องวันเฉลิมพาเลาะด้วยนะครับเดี๋ยวกินก่อนบ๊ายบาย